โครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงหนองเจ็ดเส้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการที่น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและการชลประทาน มีพื้นที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ไร่ เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำขนาด เก้าสิบเก้า ไร่ และ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่ดินประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ ได้เริ่มดำเนินการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยความเห็นชอบของมูลนิธิชัยพัฒนา จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการตามแผนงานต่างๆ เพื่อการเกษตรและชลประทานเป็นเป้าหมายหลัก แต่ในขณะเดียวกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญในพื้นที่โดยตลอด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนอ่างทองและประชาชนทั่วไป ได้รู้จักโครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงหนองเจ็ดเส้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ โดยเป็นสถานที่จัดกิจกรรมในระดับจังหวัดหลายครั้ง คือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิจกรรมการแข่งเรือพาย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนามที่สอง เปิดเป็นสนามแข่งเรือพายน้ำจืด ในอ่างเก็บน้ำขนาดพื้นที่ เก้าสิบเก้า ไร่ สามารถใช้เป็นลู่แข่งเรือได้ระดับมาตรฐานสากล ระยะทางมีความยาวเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิจกรรมการแข่งเรือแคนูสลาลอมแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจังหวัดอ่างทอง รวมกับสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย มีนักกีฬาเรือพายจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน รวมทั้งผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมในพื้นที่กว่า ห้าร้อย คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหาเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พัฒนาเป็นโครงการอุทยานสวรรค์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี อ่างทองหนองเจ็ดเส้นเฉลิมพระเกียรติ ในลักษณะสวนมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ Magic Fantasy Park โดยมีองค์ประกอบของส่วนแสดงต่างๆ แบ่งออกเป็น สี่ โซน คือ โดมจัดแสดงพันธุ์พืชเขตร้อนชื้น สวนต้นไม้สมุนไพรพื้นบ้าน การจัดแสดงสวนบัวนานาชาติและพันธุ์ไม้น้ำ และการจัดแสดงอุโมงค์ผักนานาชนิด วันศุกร์ที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดอ่างทอง มายังโครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงหนองเจ็ดเส้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และทรงเปิดอุทยานสวรรค์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี อ่างทองหนองเจ็ดเส้นเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทรงทอดพระเนตรส่วนต่างๆภายในอุทยาน ที่ได้รับการปรับปรุงภูมิทัศน์ในสวนรูปแบบมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ประกอบด้วยการแสดงพันธุ์พืชเขตร้อนชื้น สวนสมุนไพร ไม้ยืนต้นพื้นบ้าน สวนบัวนานาชาติ และพันธุ์ไม้น้ำ รวมถึงอุโมงค์ผักนานาชนิด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิจกรรมงานสาธิตการทำนาย้อนยุค และพิธีรับขวัญข้าว ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสอง ในงานมีการจัดกิจกรรม พิธีรับขวัญข้าว และการจัดแสดงนิทรรศการ การจัดแสดงลานวัฒนธรรม แสดงสาธิตการทำนาย้อนยุค เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยโบราณที่ทรงค่า เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรการทำนาแบบดั้งเดิมให้คงอยู่ พร้อมกับการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความตระหนักความภูมิใจในประเพณีวัฒนธรรมด้านการเกษตรที่การทำนาแบบดั้งเดิมของไทย เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เหล่าพี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพในการทำนาของจังหวัดอ่างทอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิจกรรมการแข่งกินกุ้งใหญ่ กินไข่นกกระทา กินผัก ปลาและผลไม้ปลอดสารพิษ เป็นความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้ความสุขแก่ประชาชน และพี่น้องชาวอ่างทอง ที่มาร่วมชมความสวยงามของพันไม้ในพื้นที่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิจกรรมการรณรงค์การปลูกต้นไม้ในวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ ในวาระวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปี ซึ่งจะเป็นวันสำคัญของชาติที่ประชาชนทุกหมู่เหล่า จะร่วมกันปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึก และช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้ อันเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ และยังคงมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ที่มาจัดในพื้นที่ของโครงการเพื่อการท่องเที่ยว การนันทนาการ การเรียนรู้ระบบนิเวศ โดยเฉพาะการพักผ่อนเพื่อค้นหาธรรมชาติและพันไม้นานาชนิด